ปิดฉาก 20 ปีเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์กับหงส์แดงลิเวอร์พูลครับ โดยสโมสรลิเวอร์พูลครับประกาศยืนยันเป็น official แล้วนะครับว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็คขวาตัวเก่งจะอำลาทีมหลังจากจบซีซั่นนี้ครับ โดยเทรนต์ครับปฏิเสธที่จะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับหงส์แดงนะครับแล้วก็ต้องการความท้าทายใหม่ครับทำให้เจ้าตัวนั้นตัดสินใจครับแยกทางสโมสรที่ปลุกปั้นเจ้าตัวมากว่า 20 ปีนั่นเองครับ ซึ่งตัวของเทรนต์ครับก็มีแถลงการณ์นะครับอำลานะครับหลังจาก 20 ปีที่สโมสรลิเวอร์พูล ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่ผมจะยืนยันว่าผมจะลาทีมไปหลังจากจบฤดูกาลนี้ มันเป็นการตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิตของผมอย่างแน่นอน ผมรู้ว่าหลายคนสงสัยว่าทำไมหรือรู้สึกหงุดหงิดที่ผมเนี่ยยังไม่พูดเรื่องนี้ แต่ความตั้งใจของผมคือการมุ่งมั่นอย่างเต็มที่เพื่อประโยชน์สูงสุดของทีม นั่นคือการคว้าแชมป์สมัยที่ 20 นั่นเอง สโมสรแห่งนี้เป็นทั้งชีวิตของผม เป็นโลกทั้งใบของผม เป็นมากว่า 20 ปีแล้ว ตั้งแต่เยาวชนจนถึงตอนนี้ การสนับสนุนและความรักที่ผมได้จากทุกคนทั้งภายในและก็ภายนอกสโมสร จะอยู่กับผมตลอดไป ผมเป็นหนี้บุญคุณทุกคนตลอดไป แต่ผมไม่เคยรู้จักสิ่งอื่นเลย และการตัดสินใจครั้งนี้เกี่ยวกับการเผชิญหน้าความท้าทายใหม่ๆ การพาตัวเองออกจาก safe zone และผลักดันตนเองในด้านอาชีพและส่วนตัวผมทุ่มเททุกสิ่งและทุกวันตลอดเวลาที่อยู่กับสโมสรแห่งนี้ และผมหวังว่าทุกคนจะรู้สึกว่าผมได้ตอบแทนทุกคนแล้วในช่วงเวลาที่อยู่ที่นี่ จากก้นบึ้งของหัวใจผมอยากขอบคุณทุกคน โค้ชผู้จัดการทีม เพื่อนร่วมทีม สตาฟโค้ชและแฟนบอลที่น่าทึ่งของเราตลอด 20 ปีที่ผ่านมา ผมโชคดีพอที่จะได้ทำตามความฝันที่นี่ และผมจะไม่ลืมช่วงเวลาพิเศษที่ผมโชคดีพอจะได้สัมผัสร่วมกับทุกคน ความรักของผมต่อสโมสรแห่งนี้จะไม่มีวันตาย เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์กล่าวครับ โดยเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ครับถือว่าเป็นกำลังหลักของลิเวอร์พูลมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็เป็นแบ็คขวาตัวเก่ง และก็ลูกหม้อของสโมสรครับที่ปัจจุบันเจ้าตัวนั้นลงเล่นไปมากกว่า 352 นัดนะครับในสีเสื้อของหงส์แดง และเจ้าตัวก็มีส่วนสำคัญครับในการพาทีมครับคว้าแชมป์ถึง 8 รายการ รวมถึงรายการใหญ่นะครับอย่างศึกพรีเมียร์ลีกและก็ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามครับคาดการณ์กันว่านะครับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เนี่ยจะย้ายนะครับไปร่วมทีมเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่จากลาลิกาสเปนในซีซั่นหน้านั่นเองครับ ซึ่งทางด้านฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับนักข่าวคนดังชาวอิตาเลียนครับก็ออกมายืนยันว่าแบ็คขวาวัย 26 ปีรายนี้ครับจะย้ายซบเรอัลมาดริดอย่างแน่นอน 100% พร้อมนะครับออกมาเปิดเผยว่าเทรนต์เนี่ยจะเซ็นสัญญากับเรอัลมาดริดเป็นเวลา 6 ปี หรือว่าครับจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2031 พร้อมรับค่าเหนื่อยครับสูงถึง 280,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ รวมไปถึงครับอาจมีโบนัสกินเปล่าเป็นตัวเลข 7 หลักอีกด้วยครับ และมีรายงานเพิ่มเติมจาก Sky Sport ครับเผยว่าเรอัลมาดริดนั้นได้มีการติดต่อลิเวอร์พูลแล้วนะครับเพื่อขอเซ็นสัญญากับเทรนต์ล่วงหน้า เพื่อให้เจ้าตัวเนี่ยจะสามารถนะครับลงสนามช่วยทีมได้ในการแข่งขันนะครับศึกชิงแชมป์สโมสรโลกปี 2025 ซึ่งราชันชุดขาวครับจะประเดิมสนามพบกับอัลฮิลาลครับในวันที่ 18 มิถุนายนนี้ ส่วน BBC ครับรายงานเสริมนะครับว่าทางเรอัลมาดริดเนี่ยพร้อมที่ครับจะจ่ายค่าชดเชยให้กับลิเวอร์พูลครับในการปล่อยตัวเทรนต์ออกจากทีมก่อนกำหนดเป็นค่าตัวประมาณ 1 ล้านยูโรเท่านั้นครับส่วนทางด้านโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับดาวเตะตัวเก่งของลิเวอร์พูลนะครับก็มีการโพสต์ข้อความอวยพรให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อีกด้วยครับนับเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างมากที่ได้เป็นเพื่อนและก็ได้ลงเล่นเคียงข้างกับนายผมขออวยพรให้นายโชคดีและมั่นใจว่าเราจะได้พบกันอีกครั้งอย่างแน่นอนโมฮัมเหม็ดซาลาห์กล่าวครับก็เรียกว่าการย้ายทีมในครั้งนี้ครับก็น่าจะส่งผลกระทบครับต่อจิตใจบรรดาแฟนบอลของลิเวอร์พูลและก็เดอะค็อปพอสมควรนะครับเนื่องจากเจ้าตัวนั้นก็ถือว่าเป็นลูกหม้อคนสำคัญครับที่บรรดาแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยรักแล้วก็ชื่นชอบเป็นอย่างมากนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเจ้าตัวนะครับสุดท้ายครับก็เรียกได้ว่าน่าจะส่งผลกระทบครับกับสโมสรลิเวอร์พูลไม่มากก็น้อยนะครับเนื่องจากครับเจ้าตัวนั้นก็ถือว่าเป็นแข้งคนสำคัญครับที่พาลิเวอร์พูลนั้นประสบความสำเร็จครับในช่วงระยะเวลาหลังนะครับและก็เจ้าตัวนั้นก็ถือว่าเป็นแข้งคนสำคัญครับที่ลิเวอร์พูลเนี่ยขาดไปไม่ได้เลยทีเดียว อย่างไรก็ตามครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าใครครับจะกลายเป็นตัวตายตัวแทนของเทนในซีซั่นหน้านะครับแต่อย่างน้อยนะครับก็น่าจะมีคอนเนอร์แบดลีย์ครับที่น่าจะ standby นะครับแล้วก็เป็นแบ็คขวาครับที่น่าจะนะครับได้รับโอกาสในการลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลในซีซั่นหน้านะครับและเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรสำหรับการย้ายทีมครั้งนี้ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับส่วนตัวนะครับก็ขอให้เทรนต์ครับประสบความสำเร็จนะครับรวมไปถึงโชคดีกับสโมสรใหม่ครับที่เจ้าตัวนั้นจะย้ายไปร่วมทีมนะครับก็ขอให้ได้แชมป์นะครับมากมายหลายรายการทั้งความสำเร็จของสโมสรแล้วก็รางวัลส่วนตัวครับขอให้โชคดีครับโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง MIDLANE FOOTBALL Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม